ดีครับ
ค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะเรานะคะฝนนะคะทีม
ครับผม
บี หนึ่ง นะคะ
ครับผมบอยครับจากทีม
แล้วก็
บี หนึ่ง มิตซูเอเบิลปากเกร็ดนะครับ
ค่ะ
อ่า
วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูม Mitsubishi นะคะเอเบิลสาขาปากเกร็ดนะคะ
โชว์รูมใช่แล้ว
วันนี้เรามีอะไรคะพี่บอย
และ นี่เลยครับ อยากให้ดูตรงนี้ครับ
เพื่อนเพื่อนแทนอะไรเอ่ย
Triton สี่คูณสี่ รุ่นพิเศษของเราพร้อมชุดแต่งแบบจัดเต็มรอบคันครับ มาดูเลยครับ ตัวมูลค่าของแถมชุดแต่งตัวนี้มากกว่า หนึ่งแสน บาทแน่นอนครับ มากกว่า หนึ่งแสน บาทแน่นอนครับ มีอะไรบ้างอ่ะเรามาดูกันครับอ่ะน้องฝนอยากทราบตัวไหนตัวไหนก่อน เดี๋ยวพี่แนะนำให้
นี่เลยค่ะพี่บอยข้างหน้านี่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ มันคืออะไรคะพี่บอยทำไมมันหล่อจังเลยอ่ะ
ตัวนี้เป็นกันชนหน้าของยี่ห้อ hamer นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าบางคนอาจจะออกเสียงเป็น hamer หรือ hamer ก็แล้วแต่นะครับ กันชนหน้ารุ่น King Series Plus New Triton ครับ ตัวนี้คือตัวนี้เขาจะทำออกมาแบบพิเศษมากครับ อย่างรุ่นนี้ของเราเป็นรุ่นท็อปที่มีเซ็นเซอร์หน้ารถ เขาจะทำตัวเข้ารูปได้เลยครับ มีเซ็นเซอร์เป็นจุดสำหรับเซ็นเซอร์เข้าเข้าชุดได้เลยครับ ไม่ต้องดัดแปลงครับ
นี่
ใช่ เซ็นเซอร์ของเรามี สี่ จุดด้านหน้าเขาทำมาให้ครบหมดเลยครับ มาพร้อมกับอ่านี่ครับห่วงแดงสวยงามครับ หูแดงดูดูดูเท่สวยงามใช่
คือเรียกได้ว่า ตัดกันเลยเนาะระหว่างสีดำกับสีแดง
ใช่ครับ
ตอนนี้คือเรียกว่ามาแรงมากๆนะคะสำหรับเอาใจนักลุยหรือว่าสายแต่งทั้งหลายนะคะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ อ่ามาดูตัวนี้ครับ แผ่นกันกระแทกด้านล่างครับ ตัวนี้แข็งแรงทนทานและสวยงามมากครับ
ด้านล่างอีก ว้าว
สามารถลุยหนักๆได้ครับ นอกจากจะจะแข็งแรงคือมันก็ยังสวยด้วย หลายๆคนอยากจะติดตั้ง
อ่า
อยากจะหาอยากจะใส่ตัวนี้แต่หาของยากหาของไม่ได้ ติดต่อมาที่เราครับ
ค่ะเขาเรียกว่าหล่อด้วยแล้วก็มีประโยชน์ด้วย
หล่อด้วยลุยด้วยมีประโยชน์ด้วยครับใช่
นะ ใช่ไหมคะท่านไหนที่กำลังมองมองอยู่ในในเรื่องของการแต่งแบบนี้นะคะสายลุยแบบนี้นะคะ
ครับ
ก็ต้องชุดนี้นะคะพี่บอย
ใช่ ใช่ครับ
แฮมเมอร์นะคะ
ถูกต้องครับ
อ่ะถัดมาค่ะ
อ่า เดี๋ยวเรามาดูจุดที่สองครับ
จุดที่สองค่ะ อันนี้ค่ะพี่บอยคือปกติแล้วอ่ะไทรทันเราอ่ะไม่มีนะแบบนี้อันนี้คืออะไรคะพี่
อ่าตัวนี้คืออ๋อตัวนี้คือเราจะติดมาให้ก็คือซุ้มล้อครับ
อันนี้คือเรียกว่าติดเพิ่ม
ใช่ครับติดตั้งเพิ่มให้ในชุดของพวกเราในชุดของแต่งพวกเราเราจะมีซุ้มล้อตัวนี้ให้ซุ้มล้อแบบอ่าลายโป่งเย็บครับตัวนี้มีหมุดให้ครับ
ค่ะ อืม สวยงามใช
สวยงามครับสวยงามดูดุดันครับดูเท่มากครับ
่ เข้ากันพอดีนะคะสำหรับชุดแต่งชุดนี้อันนี้อะไรคะพี่บอย
อ่า ใช่ ตัวนี้เป็นบันไดข้างของ hamer เหมือนกันครับตัวนี้เป็นรุ่นอ่าซีรีส์ Side Step ครับ
อ๋อ
จุดเด่นของของตัวนี้ก็คือก็คือสวยงามดูดุดันครับแล้วก็แข็งแรงนี้พิเศษก็คือจะมาพร้อมกับ ไฟสองพื้นครับ ตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่าไอตัว door step light ครับ ตัวนี้จะมีไฟสองพื้นให้ เวลาเราเปิดประตูจะมีไฟสองพื้นให้จากตรงนี้เลยครับ ใช่ ก็ช่วยให้ช่วยให้ใช้งานได้สะดวกมากขึ้น แล้วก็ดูสวยงามและแข็งแรงด้วย
ค่ะก็สะดวกยิ่งขึ้นเวลาเราก้าวขึ้นบันไดนะคะทำให้ไฟเนี่ยสว่างส่องสว่างที่เท้าเราอีก
ครับ สะดวกยิ่งขึ้น ถูกต้องครับ ส่องสว่าง ใช่ครับ มองเห็น
อ๋อ
มองเห็นสิ่งของข้างล่างที่มากีดขวางหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ
ประโยชน์นะคะของบันไดข้างตัวนี้นะคะ
ถูกต้องครับ ครับผม อ่ะ
เอาเป็นว่าถ้าสนใจก็ติดต่อมาอีกแล้วกันนะคะ
ใช่ เรามาดูนี้ครับราวหลังคาราวหลังคาตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้ครับ เพราะว่าตัวนี้ติดตั้งไปที่ตัวรถเลยครับ เพราะว่าเราเราจะมีจุดที่ตำแหน่งที่ติดตั้งก็คือ ไม่ใช่แบบแปะปกติคือ เราถอดแล้วก็มีน็อตยึดอะไรให้ปกติเลย โดยที่ไม่ต้องเจาะรถครับ เข้ากับจุดเดิมได้เลย
ก็คือตรงรุ่นของเขาเลยนะคะ
ตรงรุ่นใช่ครับทำมาเพื่อรุ่นนี้โดยเฉพาะครับ สวยงามและทนทานสามารถใช้งานได้จริงครับ
อ๋อ
รองรับน้ำหนักได้ฮะโอเค
ค่ะมาอีกหนึ่งจุดนะคะที่ไม่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะก็ต้องเป็นนี่เลยค่ะ
ครับ
roll bar HAMER
ครับ
อะไรคะพี่บอย
Hammer Titanium เอช อาร์ หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง ครับ ตัวนี้เป็น roll bar ที่แข็งแรงมากครับ
อ๋อ
สวยงามแข็งแรงดุดันครับ ตัวนี้เราจะเดินมายาวจนสุดขอบกระบะเลยนะครับ เพื่อการใช้งานที่แข็งแรงครับ
มันดูบึกบึนมากเลยอะค่ะ
บึกบึนแข็งแรงครับ นี่ครับผมจะบอกว่าคนติดตั้งเขาบอกว่าตรงนี้
ค่ะ
สามารถเอาคนขึ้นไปนั่งได้เลยนะ
ว้า
นั่งได้เลยครับนั่งได้เลยตรงนี้แข็งแรงมาก
ว อ่ะพี่บอยลองไหม ลองขึ้นไปนั่งดูไหม ไม่เอาดีกว่า
พี่ขี้เกียจปีนหน้ากางเกงพี่กางเกงพี่มันปีนยากครับแต่ยืนยันว่า
แต่เรายืนยันและ confirm
นี่จริงครับใช่
ว่าแข็งแรงจริงนะคะ
มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามครับที่ติดกับที่มีไฟตรงนี้ให้เลยเป็น แอล อี ดี ครับเมื่อไหร่ที่เราเบรกตัวนี้ก็จะโชว์ไฟเบรกด้วยฮะครับ ชิ้นต่อไปที่เข้าชุดกับตรงนี้เลยคือ ตัวอ่า roller lid ของตัวปิดกระบะท้ายของ Carryboy อ่ะตัวนี้ยี่ห้อ Carryboy ครับ
แต่ทดลองเปิดให้ฝนดูหน่อยสิคะพี่บอย
เปิดครับอย่างนี้ครับ
ว้า
ว้าว
ว
แข็งแรงมากเลยนะครับ ลองดูโอ้ว้าว
ค่ะ เห็นแล้วอยากได้
แข็งแรงมากครับ
เนาะ
แข็งแรงดูดีอะครับ
อ่ะ
แข็งแรงจริง
ก็ประโยชน์ของเขาเนี่ยยังไงบ้างคะพี่บอย
กันแดดกันฝนครับ
กันแดดกันฝนนะคะ
ถูกต้อง
แล้วก็
สามารถเก็บของล็อกของของมีค่าอะไรต่างๆของมีค่าอะไรต่างๆ
อ่าใช่
เราเก็บล็อกไว้ตรงนี้ครับ
เผื่อลูกค้าเรื่องนี้เลย
แข็งแรงมากเลยครับ
อันนี้คืออะไรคะพี่
รุ่นนี้กันชนท้าย Hamer ครับ Nova Series เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สี่ ครับ สังเกตอยากให้สังเกตจริงว่างานของเราประณีตมากครับ ดูครับจุดเซ็นเซอร์แต่ละจุดที่เขาทำมาเพื่อรุ่นรุ่นนี้โดยเฉพาะครับผม แข็งแรงมากอ่ะผมนั่งให้ดูเมื่อกี้น้องนั่ง ผมลองนั่งให้ดูอีกรอบ
กลัวลูกค้าไม่เชื่อ
นี่
นะ
ไม่ได้หยั่งขาเลยนะ ลงแรงเต็มที่เลยนะครับแข็งแรงครับมาพร้อมกับหูลากสีแดงตัวนี้ครับสองฝั่ง อันนี้สำหรับลากรถลากรถได้จริงครับ เพราะว่าเราทำมาเพื่องานลุยงานหนักๆอยู่แล้วครับ สวยงามมาพร้อมกับไฟถอยด้วยนะฮะไฟถอยตัวนี้ สว่างมากครับผมสว่างมากเป็นไฟ แอล อี ดี สวยงามคงทนและก็สว่างมากใช้ประโยชน์ใช้สอยได้ได้เต็มที่เลยครับ
แล้วก็อะไรคะพี่บอย เซนเซอร์
เซนเซอร์เซนเซอร์ตัวนี้จะมาจากรถมากับรถอยู่แล้วครับผ่มตัวนี้ที่ที่ที่ผมบอกว่า
นี
ตัวชุดแต่งชุดนี้เขาทำมาเขาเว้นมาสำหรับเซนเซอร์ของเราโดยเฉพาะครับตร่งรุ่นฮะแล้วก็นี่ครับ
ใช
ครอบไฟท้ายแบบตรงรุ่นเลยครับสำหรับไททันโดยเฉพาะเลยตัวนี้ สวยงามมากงานเข้ารูปสนิทอ่าลองลองลองดูครับช่างภาพเราลองแพนภาพมาดูเก็บงานได้ละเอียดมากนะครับสวยงามละเอียดครับ
perfect จริงๆนะคะสำหรับคันนี้
ครับ ผมบอกแล้วของของเรามีคุณภาพทุกชิ้นครับ
ค่ะ ก็ เรามาดูภาพรวมนะคะสำหรับคันนี้ดีกว่า เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับการรีวิวนะคะในการแต่งรถ
โอเค อะครับ เป็นไงบ้างครับ
คันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ inbox มาสอบถามเราได้นะคะ ไม่เพียงแต่ว่ารุ่นแค่สี่คูณสี่นะ
อ่า
รุ่นอื่นเราก็ทำให้ทุกคนได้
สำหรับ ไททันทุกรุ่นครับสามารถอ่าไททันที่เป็นตัวยกสูงทุกรุ่นสามารถแต่งเป็นสไตล์นี้ได้หมดครับจะเอาเต็มชุดหรือว่าจะชอบแค่บางชิ้นติดต่อเราเข้ามาครับก็คือเรามีพิเศษให้ทุกชิ้นครับเรามีอ่าเรามี
แต่งแบบนี้ได้ ใช่ค่ะ
support ให้ได้ทุกชิ้นทุกรุ่นครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
เราไว้กับ พบกันกับ
เราจะมีนะคะรายละเอียดดีๆ หรือว่าคลิปในการแต่งรถแบบว่าเท่ๆหล่อๆนะคะเดี๋ยวยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ใช่ เดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวเราเอารถคันใหม่มาโชว์ให้ให้ชมอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับ โอเค
<laughs>